คนโบราณเขาบอกว่าอยู่บ้านลึกเป็นเศรษฐีอยู่บ้านตื้นเป็นกรรมกร เพราะฉะนั้นพอบ้านมันลึก ในแนวเหนือใต้ เห็นไหม บ้านในอุดมคติเป็นเหนือใต้ใช่ไหมนั้นบ้านเหนือใต้เพราะแนวเหนือใต้มันก็ต้องยาวกว่าแนวตะวันออกตะวันตก เห็นไหม อันนี้คือคือเงื่อนไขโจทย์ของโบราณนี่คือฮวงจุ้ยคนนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นหลักการว่าที่ดินเราเนี่ยทิศเหนือทิศใต้ต้องยาวกว่าทิศตะวันออกทิศตะวันตกถึงจะเป็นมงคล อยู่แล้วถึงจะมีความสุข อันนี้กรณีนะแล้วข้อที่สองก็คือบ้านจะต้องเป็นบ้านทรงลึกห้ามเป็นบ้านทรงกว้าง เพราะอะไรเพราะพลังมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า นึกภาพตามถ้าบ้านมันตื้นมันเดินปุ๊บถึงหลังบ้านแล้ว มันก็ออกไปเลย มันยังไม่ทันออกดอกออกผลเลย มันไม่เหมือนบ้านลึกพอบ้านลึกมันเคลื่อนที่ไปมันยังผ่านหลายอย่างอยู่ในบ้านนาน แล้วค่อยออกบ้าน แต่ถ้าบ้านตื้นเนี่ยมันเข้าปุ๊บออกเลย แล้วลงไปดูหมู่บ้านรุ่นใหม่ เปิดประตูหน้าปั๊บทะลุไปสามหลัง มองเห็นจากบ้านเพื่อนเลยทะลุไปนู่นเลยเพราะฉะนั้นไม่มีทาง เขาออกแบบเขาไม่ได้ออกแบบตามหลักคือหมู่บ้านที่ถ้าใครจะซื้อบ้านที่เราแนะนำนะถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะซื้อบ้านเก่าแล้วรีโนเวทใหม่ บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เป็นยุคหกยุคเจ็ดบ้านโบราณเขาจะมีหน้าบ้านกว้าง อันนี้คือข้อได้เปรียบเดี๋ยวนี้ที่มันแพงเวลาเขาดีไซน์บ้านเขาจะดีไซน์บ้านแบบ มีหมีถังสองเก้า ใช่ไหมเดินสองเก้าถึงประตูหน้าบ้านแล้วแล้วก็เว้าลึกเข้าไปเป็นที่จอดรถเพราะฉะนั้นบ้านเรามันจะต้องแหว่งอยู่แล้วยังไงก็ต้องแหว่งทิศไหนก็นั่นเองมันจะแหว่ง ยังไงก็ไม่ดี บ้านที่ดีต้องเป็นสี่เหลี่ยมเต็มๆแบบนี้ ถึงจะควบคุมชีวิตได้ดีขึ้น ถึงความปรารถนาทุกอย่างในบ้านมันอยู่ครบเมื่อกี้เราเรียนรู้แล้วว่าในแปดทิศมันคือมีเรื่องสำคัญสำคัญของเราเท่านั้นเลยเราไม่เอาทิศไหนก็เอาทิศนั้นแบ่งแล้วกัน ส่วนใหญ่ถ้าบ้านในเมืองไทยก็เหมือนกัน โดยทั่วๆไปเวลาเขาถนนเวลาเขาออกแบบถนนใช่ไหม ไม่ว่ามันจะเอียงยังไงก็ตามนะพอมันเข้าไปในหมู่บ้านปุ๊บเขาจะพยายามบิดให้บ้านมันเป็นเหนือใต้ มันจะมีชุดหนึ่งเป็นเหนือใต้ชุดหนึ่งก็จะเป็นตะวันออกตะวันตกมันจะมีอยู่แค่นี้ชุดทิศเฉียงเนี่ยน้อยมากยกเว้นมันบิดถนนไม่ได้จริงเขาถึงจะยอมสร้างทิศเฉียงแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยยอมสร้างทิศเฉียงมันขายยาก คนไปซื้อบ้านเขาก็จะเอาตะวันออกมั่งเอาทิศเหนือทิศใต้ไปมันก็จะมีแค่นี้นะ อ่ะทีนี้สมมติถ้ามันเป็นเหนือใต้เนี่ยเราเห็นอยู่นะพอมันเป็นเหนือใต้ปุ๊บเวลามันแหวกเป็นลงรถ สมมติถ้าข้างหน้าบ้านเป็นทิศใต้ นะอ่ะลงรถที่มันจะแหวกมันก็จะมีสองทิศ ออกใต้ กับตกใต้ เห็นไหม ถ้าแหวกออกใต้ที่บ้านนี้ก็สวยทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ ทิศความสำเร็จมันหายไป ทิศส่วนช่างหายไปความรักความสัมพันธ์ ตะวันตกเฉียงใต้หายไป ผู้หญิงในบ้านไม่ค่อยแข็งแรง เนี่ยมันก็บอกได้เลยสมมติถ้ามันเป็นทิศเหนืออ่ะมันก็ซวยหนักเข้าไปอีกถ้ามันเป็นทิศเหนือปุ๊บไอ้ที่มันแหว่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะวันตกเฉียงเหนือ ผู้ชายในบ้านก็ไม่แข็งแรง คนช่วยเหลือก็ไม่มีหัวหน้าก็ไม่รับ อ่ะถ้ามันเป็นออกเหนือหาไปหนักเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ความมั่งคั่งไม่มี ความสำเร็จไม่มี เนี่ยมันมันตายตัวมัน pattern ตายตัวอาจารย์ถึงบอกว่าเวลาอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยนะอาจารย์ไปดูบ้านอาจารย์เขาไม่โทษคน อาจารย์บอกว่านิสัยคนจะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ อย่างบางครั้งเรามีลูกเนี่ยลูกเราอยู่บ้านเก่าเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน แต่อย่าง เราทำธุรกิจเราทำงานดีมีความสำเร็จเราไปขยายบ้านซื้อบ้านใหญ่ให้มีคนละห้องอยู่คนละห้อง กลายเป็นว่าตำแหน่งเด็กเป็นนอนในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้าน อ่ะจากเด็กที่ว่านอนสอนง่ายพูดเชื่อฟังกลายเป็นเด็กดื้อ ไม่ฟัง มันเป็นอิทธิพลของพลัง เพราะว่าถ้าเด็กอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือเขาจะไม่ฟังเราพูด และยิ่งเขาอยู่นานเกินสามปีแล้วก็จะเป็นคนดื้อไปเลย มันไม่ผิดเหมือนเราเนี้ยเราในบริษัท เราเอาตำแหน่งนี้ทิศนี้ตะวันตกเฉียงเหนือไปให้ลูกน้องเรานั่ง มันก็ดื้อเหมือนกันมันก็สั่งไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวมันจะเป็นเจ้านายเราละ มีบ้านหนึ่งห้องแม่บ้านอยู่ที่ตะวันตกเฉียงเหนือ อ้าวนี่จริงๆอย่าไปบ้านแม่บ้านเขา เดี๋ยวมันลาออก ผมติดหนี้มันอยู่ แม่บ้าน มีรถแท็กซี่ให้เช่าสี่คัน เจ้าของบ้านก็ยืมเงินแม่บ้าน อันนี้เนี่ยก็ไม่เห็นมาเดี๋ยว เถียงแม่เถียงแม่บ้านไม่ได้เดี๋ยวแม่บ้านออก
แล้วต้องแก้ไงคะพี่รอน
ก็ย้ายเขาดิ
ย้ายออกแล้วใช่ไหมคะทั้งลูกทั้งคนใช้เลย
เออ ก็ย้ายเออนั่นแหละออกไปหมดเลยทั้งคนใช้ทั้งเรา คือคือเรารู้ขอให้เรารู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรมันควบคุมได้แล้วในการปรับเปลี่ยนเหมือนเหมือนกับเวลาเราเราเราทำอาคารทำบริษัทก็เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างบางทีเขาทำโรงงานเนี้ย ก็เอาบริหารตามสภาพเอาห้องพักคนงานไปอยู่หน้า แล้วตัวโรงงานเอาตัวสำนักงานอยู่หลังเนี้ย ก็บังคับคนงานไม่ได้เลยเพราะว่าพลังเข้ามาถึงปุ๊บคนงานก็เอาไปก่อน นี่ถ้าเกิดเราทำก็ต้องเลี้ยงคนงานอย่างเดียว คนงานเขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไร แต่ที่เราจะเอาสำนักงานลงมาก่อนแล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรที่เราต้องการให้มันได้พลังก่อนมันจะต้องถึงก่อนเสมอ เนี่ยอย่างเมื่อกี้ก็ย้อนกลับว่าบ้านมันต้องมีรั้วรอบขอบชิดแล้วใช่ไหมมันถึงจะบริหารได้ถึงจะควบคุมชีวิตตัวเองได้ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะของการที่มีหลายบ้านในรั้วเดียวกันมันก็จะทะเลาะกัน เพราะว่าพลังมันมีมา เท่าเดิมแต่ว่ามันต้องเลี้ยงหลายหลัง มันก็จะทะเลาะกัน ถ้ามันมีเจ้าบ้านอยู่เช่น มีพ่ออยู่แล้วสร้างบ้านให้ลูกคนละหลังสี่หลัง มีพ่อพ่อยังอยู่มันจะไม่ทะเลาะกันเพราะมันมีเสียงคนเดียว มีเจ้าบ้านคนเดียว รู้ออกไหมคนอื่นถือว่าเป็นบริวาร เหมือนเหมือนเมืองอ่ะอันนี้คือจักรพรรดิไอ้ทุกคนก็เป็นออกไปก็ไม่ไม่เดือดร้อน พอจักรพรรดิตายเท่านั้นแหละ พอพ่อมาอยู่ทุกคนก็เริ่มเป็น เป็นหัวหน้าครอบครัวของตัวเอง ทีนี้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ก็เริ่มทะเลาะกัน เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นที่มาของมีที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆแยกมรดก ส่วนใหญ่ไปดูบ้านที่อยู่ด้วยกัน หลายคนก็บอกพี่อ้าวพี่รอนแล้วตระกูลใหญ่ๆเขาทำไงเขาไม่ตีกันเหรอ ไอ้นี่เขามีเขาเรียกว่าไม่มีไม่มีคนที่เป็นจักรพรรดิ มันมีระบบ ที่เขาเรียกธรรมนูญของครอบครัวบริหารโดยส่วนกลางทุกคนไม่มีอำนาจทุกคนเป็นผู้อาศัยหมด เข้าใจไหมแตกต่างกันนะแต่ถ้าทุกคนเป็นเจ้าบ้านหมดอย่างนี้เอาละมันจะเริ่มทะเลาะกัน นะเป็นกงสีใหญ่เขาจะไม่ให้สิทธิ์กับใครบริหารเขาจะบริหารเป็นตระกูลเป็นครอบครัวอันนั้นมันจะอยู่ได้แต่ถ้าถ้ายังไม่ใหญ่พอแล้วจะบริหารแบบนี้ให้พ่อแล้วก็แบ่งให้ลูกคนนู้นคนนี้เดี๋ยวมันทะเลาะกันทุกครอบครัวเราไปแก้มันทั้งหมด เป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวพอแก้อาจารย์แก้ให้ก็จะดีขึ้น มันก็จะ จากไม่มองหน้ากันแต่จะฆ่ากันก็โอเคก็ยอมแบ่งสรรกันดีมีคนบริหารอะไรเงี้ยถ้าเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแก้ได้ อันนี้คือตัวอย่างเพราะฉะนั้นเขาไม่ให้หนึ่งรั้วมีหลายบ้าน ถ้าจะมีบ้านหลักจะต้องอยู่หน้าเสมอ เหมือนบ้านท่านอาจารย์ต้องถึงที่ที่เราอยากให้มันถึงก่อน เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาบ้านลูกน้องบ้านคนใช้มันตัดหน้าเราไม่ได้ นะอันนี้คือคือข้อที่หนึ่งถ้าถ้าจำเป็นต้องมีรั้วรอบขอบชิดทีนี้เวลาแก้ไขแก้ไขจากหน้าบ้านเข้าไปจากหน้ารั้วเข้าไป เพราะฉะนั้นรอบๆทำให้สวยงามเป็นไปได้ถ้ามีบ้านนอกบ้านปลูกต้นต้นไม้ได้ไหมปลูกดอกไม้ได้ไหมทำให้มีดอกไม้สีสันไม่จำเป็นต้องของแพงแพงพวยต้นเข็มอะไรก็ได้ทำให้มันมีสีสันเออแล้วให้มันออกดอกทั้งปีไม่เป็นไรหรอก
ได้มีความ
อืมให้มันมีสดชื่นนั่นแหละให้มันสวยงามทั้งปีแล้วเป็นไปได้เสาไฟหน้าบ้านก็ติดโคมไฟไว้กลางคืนก็เปิด นะตกเย็นตั้งอัตโนมัติเลยพอมันไม่มีแสงมันก็ติดอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มีหลอดไฟแบบติดเองปิดเองง่ายๆก็ทำให้มันมีไฟ
เซ็นเซอร์ใช่ไหม
เออมันมีที่หลอดไฟเลยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนที่หลอดไฟเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนสวิตช์
พี่รอน
นะ
สมมติว่าไปซื้อบ้านเก่าแล้วสร้างปียุคเก้าถือเป็นบ้านยุคเก้าไหมคะ
ใช่
ซื้อบ้านเก่าแล้วทุบทิ้งเนี่ยหรือทุบซ่อมแซมบางอย่างไหม
ได้ครับ
เอาได้
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าจะลงทุนขนาดนั้นไปนี่ขนาดนั้นเชิญอาจารย์ไปดูเถอะ
ใช่ค่ะใช่
เออแล้วก็ถ้าอาจารย์โอเคก็ค่อยว่ากันถ้าไม่โอเคเสียเวลาสร้างสร้างแล้วกุ้มใจ บางทีเราก็ลำบากใจนะบางคนโอ้เคยไปเจอสองร้อยล้าน เสร็จแล้วอะไรจะเข้าอยู่ อาทิตย์หน้าขึ้นบ้านใหม่พอดีได้คิวอาจารย์ก่อน แต่บอกว่าอย่าอยู่เลยอยู่แล้วล่มจม ทีมงานเขามองหน้ากัน เอาไงดีวะ อ้าวจริงเขาก็ไม่อยู่ เขาก็ไม่อยู่อาจารย์บอกไม่อยู่เขาไม่อยู่
ขายต่อคนอื่นไปแล้วแต่ใครจะมารับชะตากรรมต่อ
เออ หรือไม่เขาก็ยกไปให้คนไม่สำคัญอยู่เช่นลูกๆไปอยู่นะเขาก็อยู่ไปทำบ้านเก่า รีโนเวทบ้านเก่า เนี่ยอยากเชิญเราไปตัดสินใจเพราะว่าหมู่บ้านใหญ่ๆเขาเกลียดเรามาก อีได้ไปจองไว้แล้วสองหลังหลังละห้าสิบล้านเนี่ยพ่อกับแม่จะอยู่ด้วยพ่อกับลูกจะอยู่ด้วยกันซื้อบ้านติดกันหลังละห้าสิบล้าน เชิญอาจารย์ไปดู เอเตียวต้อนรับอย่างดีเลยโอ้มีนะมีโอ้ยเอานู่นอะไรได้หมดจะบอกโอ้อยู่แล้วลงจบเตียวมองหน้า เอาไง
ทุกวันนี้ต้องโกหกรปภมาทำอะไรครับอ๋อมามาขายประกัน
คือเขามาจากอาจารย์หมานี่ก็จะไม่เขาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในหมู่บ้านมันผิดหมดไงเขาไม่ได้สร้างโดยหลักของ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 ฮวงจุ้ยเขาใช้การตลาดเป็นหลักเขาแบ่งพื้นที่ให้มันคุ้มที่สุดเท่าที่มันทำได้เพราะฉะนั้นมันไม่ถูกหรอกนะถ้าเราเข้าใจอย่างเมื่อกี้ที่เราอธิบายเรื่องโฟลว์แล้วถ้าจากถนนใหญ่เข้าไปเลี้ยวไปถนนซอยแยกที่เป็นกิ่งกิ่งแล้วมันเป็นซอยตันมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว ถ้าพลังมันเลยบ้านไปแล้วมันกลับหลังเข้าบ้านเรามันก็ทำไม่ได้แล้ว นึกออกไหมเพราะข้อจำกัดมันเยอะมากในในการที่จะจะเลือกนะดีที่สุดก็บริเวณโซนวงเวียนอย่างนี้ก็อาจจะดีแต่ก็ต้องดูอีกว่าวงเวียนมันเป็นรูปลักษณ์อะไร บางคนคิดว่าบ้านตรงสวนสาธารณะดีมีสวนสาธารณะหน้าบ้านก็เป็นอัปมงคลอีก เพราะสวนสาธารณะมันเป็นสภาวะของพลังที่ไม่แน่นอน ตอนมีเด็กก็เป็นหยางไม่มีเด็กก็เป็นหยินเป็นพลังที่มันแตกต่างกันสองข้างแล้วสวิงแบบนี้เป็นอัปมงคล อย่างบางบ้านเขาทำเป็น landscape เป็นเหมือนเป็นเป็นเนินเนินอย่างเงี้ยนะเราเคยเจอ แล้วเราก็ไม่คิดอะไรเจ้าของบ้านก็ไม่คิดอะไรพออาจารย์ไปบอกว่ามันเหมือนหลุมศพนั่นแหละมันเป็นหลุมศพลอยไปเลย เออมันก็จริงมันก็ช่างทำนะ เออเอาดินทำผมเป็นเนินนี้นะบอกอาจารย์บอกโอ้โหเนี่ยดูนั่นได้ลงมากเลย เป็นเนินเนิน หรือหรือป้ายล่าสุดที่เราเจอ ป้ายซอย ทำเป็นแท่งขึ้นมา แล้วก็มีมีหมายเลขซอยใช่ไหมแล้วก็รอบๆแท่งเนี้ยปลูกหญ้า ปลูกหญ้าที่มันชี้ๆเออ ลองนึกที่หนังจีน เออเวลามันไปไหว้เตี่ยมัน ล้างแค้นให้เตี่ยด้วยแล้วเป็นไหว้เตี่ยมีมีมีเสาไม้ปักอยู่ใช่ไหมแล้วมีหญ้าขึ้นรอบๆใช่ไหมเหมือนกันเลย พออาจารย์บอกปุ๊บเออ ใช่เลย เนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นอัปมงคลเขาก็ไม่ให้ทำ แล้วมันตายทั้งซอยมันไม่ได้ตายคนเดียวอันนี้คือตัวอย่างนะครับเป็นองค์ประกอบทั้งหมดในบ้านมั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 นมีผลหมดเลยในหมู่บ้านด้วยนะ อะไรที่เห็น อ่ะเข้ามา พอเราทำควบคุมหน้าบ้านเราได้ปุ๊บ เราก็มาควบคุมต่อ หน้าบ้านเราเนี่ยมันคือโอกาส สมมติถ้าเราจะมีลูกค้าเยอะๆเรายิ่งทำให้พลังมันสนใจบ้านเราเยอะเท่าไหร่ก็ตาม โอกาสเราก็จะเยอะขึ้นจำนวนลูกค้าเราจะมากขึ้นทำยังไงให้บ้านเราเด่นอย่างที่บอกเปิดไฟไว้ ถ้าใจกล้าก็ทาประตูสีแดงก็เลย ประตูแดงทอง เอาแบบประเภทขับรถเข้าหมู่บ้านต้องหันมองทุกคนเลยอย่างนั้นแหละถือว่าสำเร็จ เอ้าจริงๆมันเป็นการดึงดูด ดึงดูดสายตาขนาดคนยังมองอ่ะยังไงพลังบอกให้คนมาหาเนี่ยร้อยคนหาถูกแน่นอนเลยอ๋อบ้านไหนน้องขับมาเลยประตูสีแดงทองเนี่ยมีอยู่หลังเดียว ยังไงใครก็หาเจอ อันนี้คือคือลักษณะเด่นและถ้าในทาง marketing ก็คือจุดเด่นเวลามันอยู่สายตาคือถ้าเราเข้าใจ concept ของพลังมันเหมือนกัน เหมือนเวลาเราตั้งป้าย สมมติถ้าเราตั้งป้ายในร้านเราใช่ไหม รถมาขวาเราต้องตั้งป้ายโฆษณาไว้ซ้ายสุด เพื่อให้ระยะการมองเห็น มันไกลที่สุด นั้นพลังมันก็เหมือนกันถ้าเรามีรั้วบ้านถ้ามันดีไซน์ได้เราก็เอาประตูเข้าบ้านรั้วบ้านเราอยู่ทางซ้ายสุด เห็นไหมบ้านใหญ่หนึ่งแปดเก้าเวลาขับเข้ามามาจากขวาใช่ไหมประตูเข้าอยู่ซ้ายสุด เพื่อให้พลัง หน้าบ้านมีโคมไฟ อันนี้คือลักษณะตัวอย่างบ้านจะทำให้เห็นว่าบ้านที่ดีเป็นยังไง อืม อ่ะมาต่อกันนะเพราะฉะนั้นการควบคุมหน้าบ้านเราได้ยิ่งทำให้มันสนใจได้เท่าไหร่ยิ่งดีแล้วทำไมจำเป็นต้องปิดประตูรั้วไว้ตลอดเวลาประตูบ้านก็เหมือนกัน ที่ปิดเนี่ยเรากันพลังออก เราไม่ได้กันพลังเข้าบางคนบอกว่าพี่เราเปิดไว้เลยได้ไหมพลังจะได้เข้าบ้านได้สะดวก ไม่ใช่ที่อาจารย์ให้ปิดหรือว่าหลักการที่เราให้ปิดประตูรั้วไว้ตลอดเวลาเพื่อเราไม่ให้พลังมันออก แล้วประตูรั้วเนี่ยจะต้องทึบอย่างน้อยเท่าหัวเข่า นะประตูรั้วโล่งเป็นซี่ๆเลยก็ไม่ได้มันกักพลังไม่อยู่ โดยธรรมชาติบ้านเรากับถนนอะไรสูงกว่า
ปกติบ้านจะสูงกว่าถนน
ถูกไหมเพราะฉะนั้นพลังมันจะไหลออกเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่พอพลังไหลออกปุ๊บรถที่วิ่งผ่านหน้าบ้านเรายิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ตามยิ่งเป็นเส้นทางที่เคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ก็ตาม ยิ่งมีแรงดึง เอาพลังจากบ้านเราไปมากเท่านั้น เห็นไหมบ้านเราอยู่สูงถนนอยู่ต่ำมีรถวิ่งผ่านตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลารถวิ่งผ่านมันจะมีแรงดึง พอมันมีแรงดึงปุ๊บไอ้พลังที่มันอยู่สูงมันจะถูกดึงลงมาอยู่ต่ำโดยอัตโนมัติ เพราะการอยู่ในสภาวะแบบนี้เราจะควบคุมพลังไม่ได้ ควบคุมค่าใช้จ่ายควบคุมโอกาสเราไม่ได้มันจะสวิง เนี่ยต้องภูมิใจพวกเราอยู่ได้ทุกวันนี้ที่อยู่รอดได้นี่เพราะดวงล้วนๆเออบ้านมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีแต่ช่วยทำให้เสียมากขึ้น แต่ถ้าเราเข้าใจแก้มันทุกบ้านมันจะช่วยเรามากขึ้นมันจะเสียหายน้อยลงเราจะได้เปรียบคนอื่น อันนี้ถ้านี่คือวิธีการเข้าใจในหลักฮวงจุ้ยนะเออมันมันจะทำให้เรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นนั่นเอง ประตูบ้านก็เหมือนกันนะปิดไว้เสมอเพราะบ้านเราเองกับพื้นพื้นบ้านเราบ้านเราก็ต้องยกสูงกว่า แล้วบ้านเรายิ่งมีชั้นสองด้วย พลังที่มันไหลจากชั้นสองลงมาออกประตูบ้านมากกว่า เห็นไหมมันเลยมีกฎข้อห้ามว่าห้ามเห็นบันไดจากประตูหน้าบ้าน เพราะทันทีที่คุณเปิดประตูหน้าบ้านแล้วคุณเห็นบันไดอย่างนี้ทิศทางในการเคลื่อนที่ของพลังจากที่สูงมาที่ต่ำมันก็จะไหลออก เป็นทางยาวเลยแล้วก็ออกบ้านยิ่งบ้านสูงกว่าถนนด้วยก็ออกต่อไปอีกลงถนนไปเขาเลย เพราะฉะนั้นอยู่บ้านแบบนี้มีแต่เงินรั่ว นะการที่จะเพิ่มคือพูนยาก นะอันนี้คือคีย์เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ รั้วปิด จากรั้วถึงหน้าประตูบ้าน อันนี้ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย อย่าให้มีอะไรที่มันเป็นอัปมงคลกรงหมากรงแมวของเก่าที่ไม่ใช้ ทุกอย่างที่ไม่ดีเอาออกให้หมด นะต้นไม้แหลมๆมีหนามไม่เอา เอาที่มันมีดอกไม้เอาที่มันเป็นไม้พุ่มเล็กๆนะเนี่ยจัดการให้หมดเลยและที่สำคัญอีกอย่างนึงคือถ้าบ้านไหนมีโชคดีมีสนามมีลานหน้าบ้านอย่าปลูกต้นไม้ไปเรื่อย เหมือนเมื่อกี้ที่มีบ้านริมทางที่เราน่าจะเป็นบ้านเก่า ต้นไม้ที่อยู่กลางลานเป็นอัปมงคล ถามว่ากลางลานยังไงคือคือสมมติถ้ามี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 บ้านมีมีพื้นที่ใช่ไหมแล้วปลูกต้นไม้อยู่กลางเลยไม่ได้ปลูกชิดริมรั้วปลูกตรงกลางเลยแบบนี้เป็นอัปมงคลเพราะว่ามันจะสกัดไม่ให้พลังมันรวมตัวกันได้ พลังมันต้องวิ่งมารวมเป็นตัวที่ลานใช่ไหมพอมันมีร่มคลุมแบบนี้ปุ๊บลานมันถูกทำลายแล้วพลังมันจะรวมตัวกันไม่ได้ ถ้าอยู่ในสภาพบ้านแบบนี้จะป่วยแล้วก็หาสาเหตุไม่เจอรักษาไม่หาย มันจะป่วยเรื่อยๆทีนี้มันมีองค์ประกอบอย่างอื่นอีกว่าอยู่ทิศไหน มีอย่างอื่นเสริมไหมก็จะทำให้หาสาเหตุไม่เจอ อย่างเพื่อนพี่เราคนหนึ่งที่เชียงใหม่อย่างเงี้ย มันก็เหมือนรีสอร์ท บ้านเป็นหลังคาที่มันไม่เท่ากันแล้วมันมันมีแสงแสงตรงกลาง นึกออกไหมหลังคาที่เป็นยกอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีช่องแสงตรงกลางเขาอยากให้บ้านมันสวยเหมือนรีสอร์ท แล้วมันเป็นกลางบ้านพอดี หน้าบ้านเขามีลานอยู่อยู่อยู่บนเนินเขา ก็ปลูกต้นไม้เต็ม แม่เขาก็ป่วย กล้ามเนื้ออ่อนแรง ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจากเท้า ตอนที่มาเจออาจารย์เนี่ยถึงหน้าอกแล้ว แกถึงหัวใจแล้วถ้าถึงหัวใจนี่รักษาไม่ได้ ก็ หา หมอเก่งที่ไหนก็ตามก็รักษาไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกัน แค่ไปแก้อาจารย์บอกให้ตัดต้นไม้ออกไหนเขาทำแต่มันไม่ทัน พอ รื้อต้นไม้หรืออะไรเสร็จปุ๊บปิดช่องแสงแล้วปุ๊บเขาก็เจอสาเหตุแค่หินปูนมันไปเกาะที่เส้นประสาทที่คอ นิดเดียว มันขยายใหญ่ไปกดเส้นประสาท เออแต่มันไม่ทัน เพราะว่าร่างกายมันวีคมากมันเจอสาเหตุแล้วรู้แล้วแค่เอานี้ออกก็หายแต่ว่าเนื่องจากเวลามันนานไม่ทันอันนี้คือคือตัวอย่างที่ป่วยแล้วหาสาเหตุไม่เจอแต่พอเราแก้ไขมันปุ๊บเราจะเจอว่าสาเหตุที่มันป่วยเพราะอะไรและรักษาได้ นะอันนี้คือตัวอย่างว่าเนี่ย การที่ดูบ้านภูเขาจะเห็นลานหินถางมันไม่มีต้นไม้ เห็นไหมต้นไม้ใหญ่มันอยู่มันจะถูกผลักลงอยู่รอบเหมือนที่นี่ก็เหมือนกันเราไปดูรอบๆหน้าลานไม่มีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่มันจะถูกเบียดมาอยู่ด้านข้างไม่ซ้ายก็ขวา แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ทางด้านซ้าย นะอันนี้คือสำคัญทำให้พลังมันเดินที่เดินเคลื่อนที่ได้สะดวกอันนี้คือเรื่องจำเป็น หน้าบ้านเราต้องมีไฟให้สว่างเพื่อให้พลังมันเดินจากรั้วมาถึงหน้าบ้านเราได้ เพราะจะไปขี้เหนียวก็ติดโคมไฟไว้เหมือนที่อาจารย์บอกไฟเงินทอง นะหรือว่าติดคริสตัลเล็กๆไว้สักดวงหนึ่งเหนือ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 ประตูบ้าน แล้วก็หมั่นเปิดไว้เพื่อดึงให้พลังมันมัน standby อยู่หน้าบ้านส่วนต้นไม้ดอกไม้ที่ท่านอาจารย์สอนไว้หอมหมื่นลี้ไอ้กล้วยไม้อะไรเนี่ยก็เพื่อดึงดูดให้พลังมันเข้ามารวมกัน นึกออกไหมเป็นอะไรที่ตามที่ใส่ไว้เนี่ยเพื่อให้พลังมัน standby มารวมตัวกันอยู่หน้าบ้านเรา มากที่สุดเพื่อมันจะได้เข้าบ้านเรานั่นคือโอกาสที่จะเข้าบ้านเรา นะส่วนมีโอกาสแล้วทำได้ทำไม่ได้ก็ต้องไปไล่ step ต่อไปว่าจากหน้าบ้านไปถึงห้องครัวพลังมันเคลื่อนที่ไปได้ไหม มันติดอะไรไหมมีเงาไหมมีพิฆาตมันไหมทิ่มแทงพลังมันเสียหายไหม มีห้องน้ำตัดมีเส้นทางที่มันเบี่ยงพลังไหมก็แก้ไปเรื่อยๆ พอถึงครัวจากประตูครัวเปิดเข้าไปถึงเตา จากประตูครัวไปเตาไปได้ไหมผ่านตู้เย็นก่อนผ่านซิงก์ก่อนก็ทำให้มันเสียหายไปเรื่อยๆถ้ามันถึงเตาได้เมื่อไหร่ก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำมาหากินมันก็ประสบความสำเร็จมากขึ้น โอกาสมีแล้วทำได้ทำไม่ได้ที่เตา เสร็จปุ๊บกำไร เหลือกำไรเท่าไหร่มีต้นทุนในการทำงานเท่าไหร่ดูที่โต๊ะอาหาร พลังจากหน้าบ้านจากประตูต้องไปถึงโต๊ะอาหารได้อย่างนี้หรือว่าถ้าจะติดโคมไฟที่โต๊ะไว้เพื่อดึงดูดให้พลังไปรวมตัวกัน เห็นไหมมีฉากบังไว้เพื่อไม่ให้พลังเห็นประตูหลัง เห็นไหมพลังเข้ามาได้ปุ๊บมีส่วนกวนมีหวิงฉากข้างหน้าให้พลังเข้ามา แล้วพลังก็รวมกันที่ไทจี แล้วก็แยกไปถ้าจะเข้าห้องนอนเป็นเงินเก็บไปห้องอาหารเป็นกำไร ออกหลังบ้านไปห้องครัวห้องน้ำอยู่นอกบ้าน นี่คือการควบคุม ไม่ได้ยากถ้าเรารู้วิธีการเป็นเองนะเพราะฉะนั้นครัวเนี่ยมันคือ ตัวบอกว่าทำได้ทำไม่ได้ ห้ามเห็นประตูครัวเวลายืนอยู่หน้าบ้าน ถ้าเห็นประตูครัวแสดงว่าเราไม่มีความลับแข่งเขาไม่ได้ เห็นเตาเจ๊งเลย ทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง ถ้าเปิดประตูบ้านแล้วเห็นเตา นะมีไม่ใช่ไม่มี เจอมาหมดแล้วทุกอย่าง โต๊ะอาหารเป็นตัวบอกสมมติถ้าเปิดประตูบ้านมาเจอโต๊ะอาหารเลยบ้านนั้นฟุ่มเฟือย รายได้จะหมดไปกับการกินอยู่และใช้ชีวิต นะเพราะว่าโต๊ะอาหารเป็นตัวบ่งบอกถึงกำไรถ้าให้คนอื่นมองเห็นจะมีต้นทุนหรือว่าค่าโสหุ้ยในการทำธุรกิจมากกว่าปกติ มีเงินที่ต้องจ่ายเลี้ยงดูลูกน้องเบี้ยว่ายรายทางเยอะกว่าปกติ และที่สำคัญคือคนในบ้านจะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้เงินเพื่อความสุขเพื่อชีวิต นี่คือรูปแบบเห็นไหมถ้าเรารู้อย่างนี้เราแก้ไขมันก็ไม่มีปัญหา นะมันควบคุมได้ทั้งหมดนั่นแหละส่วนเงินเก็บเงินสะสมเงินที่เหลือดูที่ห้องนอน จากประตูห้องนอนจากประตูหน้าถึงประตูห้องนอนพลังไปได้ไหม ถ้าเรานอนชั้นบนมันขึ้นบันไดได้ไหม ถ้าบันไดเรารั่วมันมีราวรั่วพลังก็ขึ้นไปได้เราก็ต้องปิดให้พลังขึ้นไป ชานพักบันไดก็ต้องมีโคมไฟเพื่อดึงดูดพลังให้มันขึ้นไป อาจจะตั้งน้ำหอมให้มันมีกลิ่นหอมเพื่อดึงดูดพลัง นึกออกไหมแต่พอขึ้นไปข้างบนปุ๊บเจอส้วม ลงมาใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแก้อีกมันต้องมันอย่าให้มันผ่านส้วมก่อนอีกมันก็ต้องไปบล็อกอีก นะไอ้ส้วมกับท่อหน้าบ้านมันเหมือนกันเราต้องเข้าใจมันนะมันคือหลักการ เขาเรียกทางระบายน้ำแสดงว่ามันจะต้องมีน้ำระบาย นึกออกไหมมันจะต้องมีการเคลื่อนที่ของกระแส นะ ท่อน้ำหน้าบ้านเรามันแห้งบางคนไปบอกมีท่อน้ำอ๋อพี่รอนมันแห้งไม่เคยใช้เลยมันไม่เกี่ยวมันแห้งไม่แห้งแต่เราเรียกว่าทางระบายน้ำเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีทางที่มันวิ่งไปที่ต่ำกว่า และไอ้ทางต่ำกว่านั้นมันจะต้องมีน้ำเพื่อไหลออก ไม่ใช่ไหลจากบ้านเราไหลจากบ้านคนอื่นก็ตามพอเมื่อไหร่ก็ตามมันมีการเคลื่อนที่พอมันมีการเคลื่อนที่ปุ๊บมันจะมีแรงดึง นะมันจะมีแรงดึงทีนี้มันเหมือนมีหลุมดำอยู่หน้าบ้านพอพลังจะเข้าบ้านเราปุ๊บไอ้หลุมเนี่ยมันก็ดูดพลังไปปุ๊บมันก็เข้าบ้านเราไม่ได้ นึกออกไหมในบ้านเราก็เหมือนกันห้องน้ำในบ้านเราก็เหมือนกันสมมติถ้าเราเปิดเข้ามาเปิดจากประตูหน้าบ้านเจอห้องน้ำมันก็จะมีช่อง ห้องน้ำก็มีรูระบายน้ำนึกออกไหมมันก็จะมีแรงดึงอยู่เสมอเพราะถ้ามันตัดตำแหน่งสำคัญมันตัดก่อนถึงโต๊ะกินข้าวก็แสดงว่าพลังมันก็ไม่ไปถึงโต๊ะกินข้าวมันตัดก่อนห้องนอนพลังก็ไม่ถึงห้องนอน มันตัดตรงไหนก็ตรงนั้นมันก็ดึงพลังไป เพราะฉะนั้นวิธีแก้เนี่ยที่ท่านอาจารย์ให้ทำใช่ไหมเนี่ยเราต้องดูว่ามันคือเหตุผลนะจะให้ทาสีเขียว ฝาท่อ ฝาสีเขียวเพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันจะทำให้พลังไหลมารวมกัน พอมันไหลมารวมเยอะๆปุ๊บมันก็ระบายไม่ทัน เรื่องไหมเหมือนเราเราเหมือนท่อเราตันน้ำมันก็จะขังมันก็จะข้ามเข้ามาบ้านเราได้อันนี้คือกรณีที่เป็นสีเขียว ถ้าเป็นสีแดงแรงหน่อยมันก็จะยกพลังให้ลอยขึ้นเพราะมันเป็นหยาง พลังมีถูกผลักให้ลอยขึ้น นิดเดียวเนี่ยอย่างที่พี่เราบอกแล้วแค่ หลังเต่ามันก็ควบคุมได้แล้วอันนี้นิดเดียวให้มันข้ามมันก็จะดีขึ้นพลังมันจะรั่วน้อยลง อย่างในห้องน้ำเหมือนกันอาจารย์สอนเราให้เอาหินไปวางทับรูระบายน้ำไว้เพื่อแรงดูดที่มันจะไหลออกไปเนี่ยมันน้อยลงมันมีตัวขวางชะลอให้พลังอยู่ค้างนานขึ้น แค่นี้ก็ดีขึ้นแล้ว เห็นไหมอันนี้คือการควบคุมพลังทั้งหมดเลยถ้าเรา ว่างๆมีโอกาสไปเรียนใหม่เอาหน้านะ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าวันที่ห้า
อาป๋าประกาศเลย
นะอาทิตย์หน้าวันที่ห้า
มิมิถุนายน
มิถุนายน อ่ามีอยู่ที่สัญจร
ค่ะ
ที่รีสอร์ทที่ว่าภูเขา
ก็ต้องลงทะเบียน
ต้องลงทะเบียนใน ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หก
ค่ะ
อ่ะวันนี้พอก่อนหิวข้าวแล้ว ไปไปไปกลับบ้านเดี๋ยวเริ่มเวลาก็เปล่าสวัสดีครับ